สวัสดีจ้าทุกคน เจอกันคลิปนี้กับลายสวยๆแบบนี้เลยนะ แบบว่าเป็นการเล่นสีที่ละมุนละไมมากเลยนะคะ เริ่มมาก็ปูพื้นเลยค่ะด้วยสีขาวนมทั้ง 5 นิ้วเลยนะจ๊ะ ลงไปก่อน 1 รอบนะคะ แล้วก็เข้าอบ 60 วินะจ๊ะ ต่อไปเราก็จะมา ombre ด้วยสีตลับตัวโปรดของเรานะ <laughs> ควันเลอะนี่คือแบบไม่เป็นไรนั่นแหละฮะศิลปะ
ต่อไปมินก็จะใช้พู่กันเล็กๆมาจิ้มสีปาดนะคะ เอาสีชมพูพีชไว้ด้านบนขวา แล้วก็เอาสีพีชส้มๆไว้ด้านล่างซ้ายนะคะ หลังจากทำงานเสร็จนะคะ มินก็จะใช้ทิชชู่เปียกนะคะ ในการเช็ดทำความสะอาดพู่กันเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปล้างพู่กันตอนเย็นรอบเดียวนะคะ ด้วยน้ำยาล้างแปรงนะ ต่อไปใช้ฟองน้ำลูกเต๋าแบบละเอียดนะคะ ในการตบสีนะจ๊ะให้มันกลืนกลืนกันนะคะ ตบสีชมพูก่อนนะจ๊ะทุกคนตบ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 นะคะ ตบสีชมพูแล้วก็มาตบสีพีชด้านล่างนะคะ ไม่ต้องลงน้ำหนักมือแรงนะคะเบาๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วกลางก็ลงขาวนมทับอีกรอบหนึ่งเป็น2รอบแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วเข้าอบอีก 60 วินะคะ เอาออกมาแล้วนะคะ จิ้มสีม่วงเลยบางๆนะคะ จิ้มนิดๆ เราต้องการแบบความระเรื่อระเรื่อนะจ๊ะ จิ้มสีม่วงลงไปด้านบนแล้วก็สีฟ้านะคะ เอาแบบคนละฝากคนละฝั่งนะ เพราะว่าอยากให้แบบเห็นเหลือบสีคนละแบบคนละฝั่งกันนะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ตรงที่มันมีด้านสีฟ้าๆนะ ตบตบตบเข้าไปนะคะ เห็นไหมมินจะใช้แบบฟองน้ำคนละสีแบบสีคนละแบบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรฟองน้ำที่ใช้ตบอะค่ะ สีไหนสีนั้นนะคะ ถึงจะเห็นฟองน้ำมินเลอะๆอย่างนั้นนะคะ มินก็แบบฝั่งหนึ่งจะเป็นสีฟ้าฝั่งหนึ่งจะเป็นสีม่วงอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยทุกคนต้องจำให้ได้นะ เดี๋ยวเอาสีนั้นมาตบสีนี้นะคะ ผสมปนเปกันเดี๋ยวมันจะได้ออกมาเป็นสีดำๆนะ <laughs> ระวังกันด้วยนะจ๊ะต่อมาเราก็จะใช้ glitter นะคะ เป็นสีแบบ glitter สีเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยน่ารักนะกระปุกจิ๋วๆนะคะ แต้มๆเข้าไปเลยนะคะ ตัวนี้เอามาไล่ไปก็สวยนะจ๊ะ เอาเข้าอบ 60 วินะคะ เสร็จแล้วเอามาลง top เลย เราจะทำการขัดผงกันนะคะ ลง top เสร็จอบ 30 วิก่อนขัดผงนะจ๊ะ ผงขัดที่เราจะขัดวันนี้ก็จะเป็นผงขัดกระจกตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้สวยมาก มันจะได้แบบ feel กระจกแบบขาวๆเงาๆขาวๆเลื่อมๆนะจ๊ะไม่รอช้านะจ๊ะทุกคนไปหาฟองน้ำมานะคะ แล้วก็เอามาขัดเลยจ้า ขัดไปขัดไปขัดไป ต่อไปเราก็จะมาใช้ glitter เปลือกหอยนะคะ ของมอนยานะจ๊ะในการตกแต่งนะคะ ลงไปเลยตรงสีขาวนะจ๊ะ อันนี้เราจะตกแต่งมุกไงสีขาวแล้วก็ลงตรงนิ้วก้อยด้วยนะจ๊ะพยายามตักเนื้อเปลือกหอยเขาขึ้นมานะคะ ตรงที่มันเป็นสีม่วงๆทองๆนะมันจะได้ดูมีมิติมีใจนะจ๊ะเสร็จแล้วก็ใช้เจลของมอนยาอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้จะเป็น glitter สีเงินนะทุกคนแบบเนื้อเขาแน่นมากสวยมากจ้าไปเลยลากเส้นโค้งไปเลยนะคะ แล้วก็กรีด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 ลงมาอย่างนี้ลากเส้นตรงๆลงมาไม่ต้องให้มันเสมอกันนะจ๊ะเอาเหมือนแบบทำเป็นแบบดุ้งดิ้งอะอะไรอย่างนั้นนะทำนิ้วก้อยแล้วก็ทำนิ้วนางนะจ๊ะเอาให้เหมือนกันนะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลง top matte ตัวนี้นะคะของ
ยี่ห้ออะไรแล้วนะ
<laughs> ลืม หยอกหยอกของดิเชียนนะคะ จะลืมได้ยังไง top matte ลูกรักลูกห่วงของร้านนะจ๊ะตัวนี้ลงให้ทั่วหน้าเล็บนะจ๊ะ เสร็จแล้วเข้าอบ 60 วินะคะ แล้วก็เอาออกมาเราจะทำการลากเส้นโดยใช้กาวมิชลิงนะคะ กาวลากเจลนูนนะคะ เจลนูนที่ใช้ขัดผงอะนะ แล้วก็ติดอะไหล่ของร้านนะคะ กาวตัวนี้แน่นมากทุกคน แล้วก็แห้งไวด้วยนะ ลากเลยจ้ะลากเป็นตัว Y นะคะ ใช้ พู่กันนะคะ จุ่มกาวขึ้นมาแล้วค่อยๆ ลากนะคะ กรุณาแยกพู่กัน paint กับพู่กันใช้ลากกาวนะคะ เพราะมันจะแข็งนะคะทุกคนแล้วก็นำมุกมาติดได้เลยนะคะ
เสร็จแล้ว
ไม่ต้องเข้าอบนะ ก็คือติดมุกแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าอบรอบเดียวก่อนขัดนะจ๊ะ ติดเสร็จแล้วก็เข้าอบ 30 วินะคะ เสร็จแล้วก็เอาออกมานะคะ เราจะขัดเป็นตัวผงขัดสี rose gold นะคะ ตัวนี้ก็ของยี่ห้อมันยาเหมือนเดิมนะจ๊ะ ขัดไปเลยจ้าไม่ต้องกลัวเลยนะจ๊ะ matte top ยี่ห้อนี้เอาอยู่จ้า ปัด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 เห็นไหมเกลี้ยงเกลาต่อไปเราก็จะมาใส่มุกนะคะ ตกแต่งตรงที่ว่าเราลงเปลือกหอยไว้เนาะ เอาติดมุกเป็นจุดๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็เอาไฟฉายล็อกไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะเตรียมสติกเกอร์ดอกไม้นะคะ ในการจะมาตกแต่งนิ้วที่เหลือของเรานั่นก็คือนิ้วโป้งกับนิ้วนางนะจ๊ะ เอาแบบ เล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักมินิมอลนะคะ เอาช่อเล็กๆนะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ 3D 4D 5D นะคะ อะไรดีๆไม่รู้นะคะ แต่สวยมากทุกคน ดอกทิวลิปนะจ๊ะ ตัวของน้องเขาเนี่ยก็จะมีความโปร่งใสโปร่งใสอะนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้หัวยางนะคะ ในการกรีดๆให้มันติดกับตัวเล็บนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ ลง ตัวฝังนะคะ เจลฝังนะ ก่อนจะลง top ปิดงานนะคะ เจลฝังอบ 60 วินะคะ เสร็จแล้วก็เอามาลง top นะคะ งานออกแบบของเราวันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ว คลิปอื่นๆจะมาทำลายอื่นๆให้ดูอีกนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย